สวัสดีค่ะ พ่วงข้างร้านมีชัยนะคะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างสี ดำเขียวนะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะจะ มีพื้นที่ใช้งาน 65 เซนนะคะ กว้าง 93 เซน ยาวเมตรหนึ่งนะคะ พ่วงข้างนะคะจะผลิตจากเหล็กแป๊บประปา 6 หุนหนา 1.5 มิลนะคะ จะเป็นเหล็กใหม่เลยนะคะ ส่วนพื้นนะคะจะใช้เป็นเหล็กแบนตัด 1.5 นิ้วนะคะ หนา 3 มิล พ่วงข้างที่ลูกค้าเห็นอยู่นี้นะคะ จะเป็นสีดำเขียวนะคะ ตัวนี้ก็คือเหล็กจะไม่เป็นสนิมนะคะ ลูกค้า เพราะว่าทางร้านใช้เหล็กแป๊บประปาใหม่อย่างดีนะคะ เหล็กแป๊ปประปาไม่เป็นสนิมนะคะ สินค้านะคะจัดส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์ปลายทางนะคะ ส่วนราคานะคะจะอยู่ที่ 3,800 บาท 3,800 บาทนะคะ ลูกค้าจะได้พ่วงข้างนะคะ ได้โชค ได้ล้อนะคะ แล้วก็ บังโคลนนะคะ ราคานี้คือจะไม่มีอุปกรณ์ติดตั้งแล้วก็ไม่มีไฟท้ายให้นะคะ ส่วนโชคนะคะจะเป็นโชคใหม่นะคะ ล้อนะคะ ล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ขึ้นซี่ลวดใหม่ ส่วนอาร์มนะคะจะทำจากเหล็กรางน้ำ อย่างดีเลยนะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ ตัวนี้ก็คือทั้งชุดนี้ก็คือ 3,800 บาทนะคะ สินค้านะคะใช้ระยะเวลาในการขนส่งประมาณ 5-7 วันนะคะ ถ้าลูกค้าจะรับ ชุดติดตั้งนะคะ รับไฟท้ายด้วยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4,100 บาทนะคะ พ่วงข้างนะคะ จะรับน้ำหนักได้ประมาณ 200-300 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าจะบรรทุกหนักกว่านั้นนะคะ แม่ค้าแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะคะ เพราะว่า 200-300 กิโลก็คือ ล้อด้วยความที่เขาเป็นล้อมือสองอะค่ะ เดี๋ยวเขาจะรับน้ำหนักไม่ไหว แต่ตัวโครงสร้างของพ่วงข้างอะค่ะ คือรับไหวแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0955518906 0955518906 ค่ะ